คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ความสำเร็จตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่ 31 ของ 40 วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรายังอยู่ที่ 2 ซามูเอล บทที่ 16 ต่อจากเมื่อวานนะครับ ผมขอสรุปย่อๆดังนี้ หลังจากที่องค์ชายสามอับซาโลม วางแผนก่อการกบฏ และปักหลักซ่องสุมกำลังคนที่เมืองเฮโบรนได้ไม่นาน ก็มีสายลับของกษัตริย์ดาวิดมารายงานว่า ตอนนี้อับซาโลมกำลังกระด้างกระเดื่อง เตรียมก่อการกบฏแล้ว และชาวเมืองอิสราเอลมากมาย ก็เริ่มหันไปฝักใฝ่กับอับซาโลมแล้ว กษัตริย์ดาวิดก็ตกใจกลัวและรีบสั่งลูกน้องในวังหลบหนีนะครับ เหลือไว้แต่นางสนม10 คน ระหว่างทางก็แวะพักที่ไกลออกไปพอสมควร แล้วก็มีคนชื่ออิตไทพาชาวกัต600 คนและครอบครัวของพวกเขามาสมทบ บอกว่าจะขอติดตามดาวิดด้วย คุณจำคน600 คนที่เคยลี้ภัยในเมืองกัตได้ไหมครับ ก็เป็นพวกนักเลงอันธพาลคนนอกกฎหมาย คนหลบหนีเจ้าหนี้ไงล่ะครับ พวกนี้ก็มาขอเดินทางไปกับดาวิดด้วย แต่ว่าดาวิดก็ให้กลับไปเยรูซาเล็มรับใช้อับซาโลมเหมือนเดิมนะครับ คน600 คนนี้ก็ยังภักดีต่อดาวิดอย่างเหนียวแน่น ขออยู่กับดาวิด ดาวิดจึงให้เดินนำหน้าขบวนไปนะครับ ระหว่างทางประชาชนในเยรูซาเล็มเห็นกษัตริย์และข้าราชบริพารหลบหนีลูกชายของตัวเอง พวกเขาก็พากันเศร้าโศกเสียใจ สาโดกและอาบียาธาก็นำคนหามหีบพันธสัญญาติดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำพิธีถวายเครื่องบูชา แต่พอดาวิดออกนอกเมืองแล้ว เขาก็สั่งให้พวกเขาเอาหีบพันธสัญญากลับเข้าไปเหมือนเดิม โดยพูดกับสาโดกทำนองว่า ถ้าพระเจ้ายังโปรดปรานเรา พระองค์ก็จะทรงนำให้เราได้หวนกลับมาเห็นหีบพันธสัญญาและพระนิเวศของพระองค์ในเยรูซาเล็มเอง แต่ถ้าพระเจ้าไม่พอใจเรา ตัวเราก็พร้อมแล้วที่จะให้พระองค์ทรงกระทำแก่เราตามที่ทรงเห็นชอบ ส่วนท่านจงพาลูกชายสองคนกลับเข้าวังไปเถิด กลับไปรับใช้อับซาโลมต่อไป เราจะหลบไปอยู่ในที่สันดอนถิ่นทุรกันดาร แล้วท่านก็คอยให้ลูกชายของท่านมาแจ้งข่าวแก่เราว่าอับซาโลมดำเนินการอะไรต่อไป จากนั้นดาวิดก็ให้ลูกน้องข้าราชบริพารและผู้ติดตาม เดินทางไปถึงภูเขามะกอกเทศนะครับ เอาผ้าคลุมหน้าร้องไห้กันไปตลอดทาง ผู้ติดตามก็คลุมหน้าร้องไห้เลียนแบบกษัตริย์เขาไปด้วยนะครับ มีสายลับมารายงานว่าอาหิโธเฟล ที่ปรึกษาราชการของดาวิดเคย อยู่ร่วมกับดาวิดตอนนี้ไปร่วมกับ อับซาโลมและก็คบคิดกบฏด้วย ดาวิดจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงดลใจให้คำแนะนำปรึกษาของอาหิโธเฟล ที่มีให้กับอับซาโลมนั้นเต็มไปด้วยความโง่เขลาเถิด จากนั้นดาวิดก็เดินทางต่อมาถึงยอดเขาซึ่ง เคยเป็นที่นมัสการพระเจ้านะครับ ก็มาเจอคนชื่อฮูชัย ซึ่งเป็นอดีตลูกน้องของซาอูลแต่ตอนนี้ ได้มาเป็นเพื่อนสนิทของดาวิดเขามารอพบและขอติดตามไปด้วย ดาวิดก็ไม่ยอมให้เขาตามไปแต่สั่งว่า ให้ฮูชัยกลับไปเป็นลูกน้องของอับซาโลม เพื่อจะได้คอย หักล้างโต้แย้งคำแนะนำปรึกษาของอาบิโธเฟล และ เมื่ออยู่ในวังก็ ถ้าได้ยินอับซาโลมพูดอะไร ก็เอาข่าวมาบอก ลูกชายสองคนของสาโดก เขาก็จะได้แอบมารายงานให้ดาวิดรับรู้ความเคลื่อนไหวของอับซาโลมนะครับ ฮูชัยจึงเดินทางกลับเข้าวัง และมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่อับซาโลมกำลังเข้ากรุงเยรูซาเล็มนะครับ เมื่อดาวิดและพรรคพวกเดินทางผ่านเขามะกอกเทศมาได้ไม่นานก็มาเจอกับคนชื่อซิบา หัวหน้าคนรับใช้ของเมฟีโบเชต คุณจำได้ไหมครับเมฟีโบเชตที่เป็นหลานของซาอูล และเท้าพิการเป็นง่อยทั้งสองข้าง เจ้าซิบาก็มาขอติดตามดาวิดไปด้วยและรายงานว่าเขาเอาเสบียงอาหารมากมายมาให้คนของพระราชาได้เลี้ยงชีพ และเอาลามาด้วยหลายตัว ดาวิดถามว่าแล้วเมฟีโบเชตล่ะมาด้วยไหมเขาตอบว่าเมฟีโบเชตไม่มาด้วย แล้วเขาก็พูดทำนองว่า วันนี้วงวานอิสราเอลจะคืนอาณาจักร ให้กับปู่ซาอูล ของข้าแล้ว เขาก็รายงานว่าเมฟีโบเชตพูดแบบนี้นะครับ แต่อันที่จริงซิบาโกหกดาวิดนะครับเพราะว่าเมฟีโบเชตไม่ได้พูดแบบนี้เลยเขายังคงภักดีต่อดาวิด แต่ซิบา อยากได้ความดีความชอบ และก็โกหกไป แล้วก็ไม่เอาเมฟีโบเชตมาด้วย เมฟีโบเชตก็เท้าพิการก็เดินทางมาไม่ได้นะครับ ส่วนดาวิดก็เชื่อตามคำพูดของ ซิบานะครับ แล้วก็ตบรางวัลให้ซิบา โดยบอกว่าทุกสิ่งที่เป็นของเมฟีโบเชตก็จะยกให้เป็นของเจ้านะ จากนั้นดาวิดก็เดินทางต่อไป พอใกล้ถึง บาฮูลิม ก็มีชายคนหนึ่งชื่อชิเมอีนะครับ ออกมาตะโกนร้องด่าดาวิด เขาเป็นคนหนึ่งในตระกูลของซาอูล แล้วก็เอาก้อนหินขว้างใส่ดาวิดกับพรรคพวกด้วย เขาร้องด่าว่าไปให้พ้นเจ้าพวกฆาตกรเจ้าคนถ่อย พระเจ้าจะ ทรงสนองคืนสำหรับเลือดทุกหยดที่เจ้าทำให้ราชวงศ์ซาอูลพินาศและเจ้าก็ ครองบัลลังก์แทน พระเจ้าจะยกอาณาจักรให้อับซาโลมลูกของเจ้าแทน เพราะเจ้าจะต้องย่อยยับเนื่องจากเจ้าเป็นคนกระหายเลือด แม่ทัพอาบีชัย ก็รีบมาทูลกับดาวิด ทำนองว่า ควรเหลือที่จะปล่อยให้ไอ้เจ้าสุนัขตายคนนี้มาร้องด่าท่าน ผมขอออกไปตัดหัวมันมาให้ท่านนะครับ แต่ดาวิดก็ห้ามไว้แล้วก็พูดว่าอย่าเลย ถ้าพระเจ้าดลใจให้เขามาแช่งด่าเรา ใครเล่าจะกล้าไปถามว่าทำไมเจ้าทำกับเราอย่างนี้ แล้วดาวิดก็พูดอย่างเศร้าโศกกับลูกน้องข้าราชบริพารของเขาว่า แม้แต่ลูกในไส้ของเราก็ยังพยายามจะเอาชีวิตเรา แล้วคนคนนี้จะไม่ยิ่งอยากเอาชีวิตเราหรือ ปล่อยเขาไปเถอะให้เขาแช่งด่าต่อไป เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าคงจะดลใจใช้เขามาทำแบบนี้ บางทีเมื่อพระเจ้าได้เห็นความทุกข์ยากลำบากของเราในวันนี้แล้ว พระองค์ก็จะใจอ่อนและเมตตาสงสารหันมาอวยพรเราแทน แล้วดาวิดกับพรรคพวกก็เดินทางต่อไปอย่างอ่อนละหวยทั้งกายและใจนะครับ มาถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะแล้วก็ใคร่ครวญอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับว่า ประเด็นแรกเหตุใดดาวิดไม่อยู่ในเยรูซาเล็มและคอยต่อต้านพวกกบฏของอับซาโลม แต่กลับเดินทางหลบหนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารแทน ประเด็นที่สองเหตุใดดาวิดไม่ยอมให้ศาโดกและอาหิโธเฟล นำหีบ พันธสัญญาของพระเจ้า ขอโทษครับไม่ใช่อาหิโธเฟล แต่เป็นอาบิยาธานะครับนำหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเดินทางติดตามเขาไปด้วย และก็ไม่ให้เพื่อนสนิทที่ชื่อหุชัยติดตามเขาไปด้วยเพราะอะไร ประเด็นที่3เหตุใดดาวิดจึงให้ศิบาหัวหน้าคนรับใช้ของเมฟีโบเชตติดตามเขาไปด้วยและก็จะยกทุกสิ่งที่เป็นของเมฟีโบเชตให้แก่ศิบา ประเด็นที่4เหตุใดดาวิดแม้จะถูกชิเมอีแช่งด่าและเอาหินขว้างใส่ แต่ก็ไม่ยอม ให้อาบิชัยไปตัดหัวเขาแต่ปล่อยให้แช่งด่าไปตลอดทาง เอาละครับพี่น้องให้คุณหยุดใคร่ครวญประเด็นเหล่านี้ชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูด้วยนะครับ สำหรับผมเลมาที่ผมได้รับก็คือประเด็นแรกดาวิดไม่ยอมอยู่ในวังเพราะ ประการแรกดาวิดรู้ว่าการกบฏเริ่มขยายวงกว้างแล้วนะครับและจะปราบปรามได้ยาก ประการที่2ดาวิดก็เป็นห่วงประชาชนในเยรูซาเล็ม ไม่ต้องการให้มารับเคราะห์นี้ด้วย ประการที่3ดาวิดไม่อยากสู้รบนองเลือดกับลูกชายของตัวเองนะครับ ประการที่4ดาวิดก็ยังมีความหวังใจในพระเจ้าเขาหวังว่าสักวันเขาจะได้กลับเข้าวังอีกเขาจึงทิ้งนางสนมไว้ในวังอีก10คนให้อยู่ในวังต่อไปนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ถ้าคุณเป็นดาวิดคุณจะทำแบบดาวิด หรือว่าคุณจะทำอีกอย่างคือคุณจะอยู่ในวังต่อไปเพื่อปกป้องทุกสิ่งที่คุณมี คุณจะโกรธแค้นลูกของคุณและคอยกำจัดลูกของคุณหรือไม่อย่างไร คุณจะตัดสินใจอย่างไรล่ะครับ คราวนี้มาใคร่ครวญประเด็นที่2เหตุที่ดาวิดให้สาโดกและลูกชาย นำหีบพันธสัญญากลับไป และไม่ยอมให้เพื่อนสนิทที่ชื่อฮูชัยติดตามไปด้วยก็เพราะประการแรกดาวิด เขาก็เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมแล้วนะครับที่จะยอมรับการลงโทษตีสอนจากพระเจ้ายอมให้พระเจ้า ทำกับเขาตามที่พระองค์เห็นชอบ เขายังมีความหวังว่าถ้าพระเจ้าอภัยให้เขา เขาก็จะได้ย้อนกลับมานมัสการพระองค์ หีบพันธสัญญาที่เยรูซาเล็มอีก ส่วน การที่เขาไม่ยอมให้สาโดกและเพื่อนสนิทชื่อฮูชัยติดตามไปด้วยก็เพราะดาวิดต้องการให้มีคนของตนอยู่ในวัง เพื่อคอยแอบส่งข่าว ให้เขารู้ความเคลื่อนไหวของอับซาโลมนะครับ ให้คุณอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยว่า ถ้า คุณเป็นดาวิดในสถานการณ์ตอนนี้คุณจะเอาหีบพันธสัญญาติดตามคุณไปด้วยหรือไม่ หรือคุณจะสำนึกในความผิดที่เคยล่วงประเวณีกับบัตเชบาและฆ่าสามีของเธอ แบบดาวิด สมมตินะครับ จน คุณ ยอมให้พระเจ้าตีสอนคุณตามน้ำพระทัยของพระองค์หรือไม่อย่างไร คุณจะตัดสินใจอย่างไรล่ะครับ ประเด็นที่3ดาวิดยอมให้ซิบาติดตามด้วยก็เพราะอะไรครับ มันก็เพราะเขาหูเบานะครับเขาหลงเชื่อ ซิบา ที่โกหกว่าเมฟีโบเชต ไม่หนีมาด้วย แล้วก็ใส่ร้าย ว่าเมฟีโบเชตพูดทำนองว่าพระเจ้าจะยกอาณาจักรคืนให้ซาอูลปู่ของเขาแล้ว ดาวิดก็หลงเชื่อตาม ซิบานะครับจึงปูนบำเหน็จยกทุกอย่างให้ ที่เป็นของเมฟีโบเชตให้กับซิบานะครับ ตรงนี้ก็สะท้อนถึงการเป็นคนที่หลงเชื่อลูกน้องง่ายๆนะครับ พอเห็นเขาเอาเสบียงอาหาร มากมายมาให้เอาลามาให้หลายตัวก็หลงเชื่อง่ายๆทันที คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ คราวนี้มาใคร่ครวญประเด็นที่4ดาวิดห้ามไม่ให้แม่ทัพอาบีชัยไปตัดหัวของชิเมอีและปล่อยให้เขาร้องตะโกนสาปแช่งดาวิดเอาก้อนหินขว้างไปตลอดทาง ตรงนี้แสดงว่า อะไรครับ มันสะท้อนถึงว่าดาวิดได้มาถึงจุดที่เขาสำนึกผิดและกลับใจจริงๆนะครับ เพราะแม้ชิเมอีจะกล่าวหาว่าเขาฆ่าซาอูล และเขาก็ไม่ได้เป็นคนฆ่า แต่เขาก็ไม่ได้โต้ตอบหรือแก้ตัว เพราะเขาสำนึกผิดในบาปที่ล่วงประเวณีกับเมียลูกน้องที่ชื่ออูริอา แถมยังบงการฆ่าอูริอาอีกด้วย ความรู้สึกฟ้องผิดตรงนี้มันก็ทำให้เขาปล่อยให้ชิเมอีร้องแช่งด่าไป และยอมให้พระเจ้าตีสอนไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ โดยเขาก็ยังมีความหวังว่าเมื่อเขายอมรับการตีสอนยอมจำนนแบบนี้แล้วพระองค์จะทรงใจอ่อนมีเมตตาและ หันกลับมาอวยพรเขาภายหลังนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเคยทำบาปแล้วคุณเป็นแบบดาวิดไหม สารภาพบาปและกลับใจแล้วพร้อมทั้งยอมให้พระเจ้าจัดการกับคุณยังไงก็ได้ คุณรู้ไหมครับว่าคนที่สำนึกผิดกลับใจจริงๆเขาจะเป็นแบบดาวิดในตอนนี้ เขาจะยอมรับชะตากรรม แล้วแต่น้ำพระทัยพระเจ้าจะทำอย่างไรโดยไม่โอดครวญหรือหาข้อแก้ตัว ยอมรับการตีสอนโดยมีความหวังว่าเมื่อการตีสอนผ่านไปแล้วพระเจ้าจะหันกลับมาอวยพรในภายหลัง นี่คือการยอมจำนนต่อน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ คล้ายๆศักเคียส คุณจำได้ไหมครับศักเคียส ก็เคยสำนึกผิดและกลับใจต่อหน้าพระเยซู เขาเป็น คนเก็บภาษีที่ไปคดโกงชาวบ้านมามากมายและเขาก็สำนึกผิดกลับใจบอกกับพระเยซูว่าเขาจะคืนทุกสิ่งที่เขาโกงคนอื่นมา4เท่านี่คือลักษณะของคนที่ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน พิมพ์เลข1หรือ2หรือ0ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลข1ถ้าคุณเคยทำบาป แล้วพอเจอความทุกข์ยากลำบากเพราะพระเจ้ารักคุณ และตีสอนฝึกวินัยคุณ และคุณก็ได้มาสารภาพบาปต่อพระเจ้า แต่ว่าคุณยังยอมจำนนต่อพระเจ้า คือยังไม่ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ ยังไม่ยอมให้การตีสอนนั้นเป็นไปตาม ความเห็นชอบของพระองค์ คุณยังแอบขมขื่นใจต่อพระเจ้าอยู่ ซึ่งแสดงถึงการไม่สำนึกผิดกลับใจอย่างแท้จริง ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้หรือกำลังเป็นอยู่ พิมพ์เลข1นะครับ พิมพ์เลข0ถ้าคุณเคยทำบาป แล้วก็ต้องมาเจอกับปัญหาความทุกข์ยากลำบากแบบดาวิด เพราะถูกพระเจ้าฝึกวินัยตีสอนคุณด้วยความรัก และคุณก็ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยพระเจ้าโดยไม่รู้สึกขมขื่นใจต่อพระเจ้า เป็นยังไงก็เป็นกันก็แล้วแต่พระองค์ก็แล้วกัน เพราะว่าลูกได้ทำบาปมาแล้วลูกขอยอมรับผิดยอมจำนนต่อ พระองค์ว่าพระองค์จะจัดการอย่างไรกับลูก ก็ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ถ้าคุณเคยเป็นแบบดาวิดตอนนี้ก็พิมพ์เลข0นะครับ เอาละครับพี่น้อง พรุ่งนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ มาดูว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้เกิดความสมดุลในเรื่องนี้นะครับ ถ้าขณะนี้คุณอาจจะกำลังประสบความทุกข์ยากลำบากบางอย่าง คุณก็อย่าไปคิดเพียงด้านเดียวว่าพระเจ้ากำลังตีสอนคุณนะครับ คือบางทีความทุกข์ยากลำบากที่คุณเจออาจจะไม่ได้เกิดจากความบาป ก็เป็นได้นะครับ เช่น ถ้าคุณเจ็บป่วย บางทีมันอาจจะเป็นเพราะคุณไม่ระวังดูแลรักษาสุขภาพของคุณเอง คุณอาจจะกินอะไรไม่ระวัง หรืออาจจะกินผัก ผลไม้น้อยไปจนท้องผูก แล้วก็ทำให้ เจ็บป่วยไป เพราะว่าขาดภูมิคุ้มกัน มันก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพระเจ้าตีสอนคุณ หรือบางทีคุณอาจจะกำลังขัดสนเงินทอง เพราะว่าคุณอาจจะขี้เกียจ ที่จะพัฒนาตนเองให้ก้าวตามโลกได้ทัน แล้วก็มัวเอาเวลาไปเล่นสนุกเกินไป หรือไปทำเรื่องไร้สาระ ซึ่ง มันก็ไม่ใช่เกิดจากการที่พระเจ้าตีสอน ว่าคุณทำบาปอะไรนะครับ แต่ว่า มันเป็นเพราะตัวคุณเองนั่นแหละ ดังนั้น เวลาที่คุณทุกข์ยากลำบาก ก็อย่าไปเหมา ว่าเป็นเพราะพระเจ้าตีสอนคุณไปซะทุกเรื่องนะครับ คุณควรจะมีความสมดุลนะครับในเรื่องนี้ โดยอธิษฐานถามสาเหตุกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วคุณก็จะได้แก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดนะครับ โอเคครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร